อือฮึ
มันยังไม่สูญพันธุ์มันจะเกิดอะไร
มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมพูดถึงอนาคตแบบเดินไกลไปเลยนะไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ในไม่ช้าเพราะโดนมนุษย์ล่ามากเกินไป
หมายถึงเอ่อ
เขี้ยวไดโนเสาร์ก็จะมีขายแบบเยอะมาก
แล้วตอนนี้ไดโนเสาร์มีเหรอคะลูก
ไม่มี แต่ก็ไม่รู้มันมีอยู่จริงไหมอาจจะมีในป่าลึก
อือฮะ หมายถึงตอนนี้เหรอคะ
ใช่
แล้วหนูเชื่อว่าไดโนเสาร์เคยมีอยู่จริงไหม
ไม่
หมายถึงอดีตอะค่ะ
มี
เพราะอะไรคะ
แต่ก่อนเนี่ยเขาผมเคยได้ยินคำว่าไดโนเสาร์เคยครองโลกมาก่อน
แล้วอะไรที่ทำให้เราเชื่อว่าไดโนเสาร์เคยครองโลกมาก่อน
ไก่
ไก่
กับพวกนก
เกี่ยว
สัตว์มีปีกทั้งหลายนะ
เกี่ยวอะไรกับไก่
ไก่แล้วก็สัตว์พวกนกอะไรแบบเนี้ย
ทำไมลูก
มันมีความคล้ายคลึงกับไดโนเสาร์แบบสูงมากเลย
ยังไง
อ่ะอย่างเช่น นกเนี่ย บางชนิดมันคล้ายกับไดโนเสาร์อะ
อือฮึ
ใช่ไหมล่ะ
นะฮะก็ใช่
และอีกอย่างหนึ่ง ที่แอฟริกามันจะมีสัตว์ตัวแปลกๆออกมาเรื่อยๆเพราะที่นั่นอ่ะเคยเป็นที่อยู่แหล่งของไดโนเสาร์
อือฮึ อือฮึ
ที่เยอะที่สุด
อือฮึ
เข้าใจบัว
ใช่ใช่ครับ มีอะไรอีกอะ
ไม่รู้ละ
หมดแล้วไง
เอเลี่ยนมีจริงไหมอะ
น่าจะมีนะแม่ว่า
ไม่มีหรอก
ทำไมถึงคิดว่าไม่มีคะ
เออแม่ คิดว่าไม่มีเพราะว่าเขา ถ้าเกิดผมพูดว่าเอเลี่ยนมันไม่มันใช้ไม่ใช้หายใจมันก็ดู แปลกไหมหรือว่ามันอาจจะอยู่กับตายโพ้นเลยหรือว่ามันสูญพันธุ์ตั้งแต่ตั้งแต่โลกเกิดมา
อืมอาจจะเป็นไปได้นะ แล้วเธอหิวข้าวยังเนี่ยวัน
อย่าง
ยังเหรอคะ แล้วเราจะลดหุ่นกันไหม
ได้
ได้ค่ะแล้วหนูว่าหนูอ้วนไหม
ไม่
นิดหน่อยไงหรือไม่
นิดหน่อยอ่ะเพราะว่าผมออกกำลังกายที่โรงเรียนแล้ว
อ๋อแล้วทำอะไรบ้างบอกแม่
วิ่งดูเพื่อนเชียร์เพื่อน
อือฮึ
ผมขอถามสิพวกต้นไม้ที่มันมีรูมันคืออะไร
หมายถึงอะไร
ต้นไม้ที่มันมีรู
ต้นไม้ที่มันมีรู ตรงไหน
ที่มันเป็นกิ่งหล่นลงมาแล้วมันก็จะมีรู
ไม่ไม่ได้มีโพรงข้างในเหรอคะ
หมายถึงมันจะเป็นกิ่งที่มันหล่นลงมาแล้วมันจะมีรูข้างในข้างในอ่ะ
ก็เป็นท่อ ลำเลียง น้ำไง เลี้ยงน้ำเลี้ยงเลี้ยงที่เอาไป
เรียกว่าปลวกซะอีก
ต้นสารอาหารที่มันจะเป็นท่อท่อข้างในต้นไม้ใช่ไหมล่ะ
เรียกว่าปลวก
อืมแล้วมันมีตัวปะล่ะถ้าเป็นปลวกอ่ะ
ไม่มี
อืม
พอแบบก็ไม่มี
อืม
ไม่มีหรือมันเกาะอยู่ไม่รู้
อืม เดี๋ยวพอตัวเองโตเป็นหนุ่มแล้วตัวเองมาขับรถให้แม่นั่งด้วยนะ
ไม่ขับ <laughs> ผมไม่อยากขับอะตอนเด็กมันคิดว่าอะไรจะ
ทำไมอ่ะ หมายถึงตอนหนูโตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
ก็กลัวมันขับผิดกฎจราจร
ก็ต้องไปสอบใบขับขี่ไง
กลัวมันไม่ชินน่ะ
แล้วจะให้คุณแม่ขับจนแบบแก่ไปเลยไง
สอบไป ก็ไม่ถนัดเรื่องเนี้ย
โอ้โห
ต้องขี่จักรยานไป
โอ้โห แล้วจักรยานถ้าฝนตกทำไงคะ
เอาร่มมาถือให้แม่ถือร่ม
งั้นใครปั่น
ผมนี่แหละ
โอ้โห แล้วมีรถแต่ไว้ใช้แต่ใช้จักรยาน
อือฮะ
สุดยอดจริงๆ
รถเอาไปขาย
เพื่อ
<laughs> ก็ผมไม่ใช้รถแล้วอะ
ฝนตกแล
หรือจะไปให้เพื่อนบ้านเลย
้ ว โอ้โห ใจดีไปอีก
ถ้าไม่มีใครเอาก็เอาไปขายนั่นแหละ
ใครจะซื้อ
กูพูดสิครับรถมือสองรถมือของใครจะซื้อบ้าง
กี่บาท ขายกี่บาท
ก็ราคาต้นน่ะราคาต้นมันเท่าไหร่
อืม
ราคาตั้งแต่แม่ซื้อมาเมื่อกี่บาท
น่าจะห้าแสนกว่า
ห้าแสนแล้วก็ลดลงมาหน่อยเป็นสี่แสนเก้าอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
<laughs>
จะขายถึงหรือ รถนี่เวลาว่าเป็นมือสองนี่มันขายได้นิดเดียว
เอ้า
ไฟแดงทำไมนานจัง
ก็ลดแล้วไง
อืม
เยอะกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิม
ใช่ค่ะ ราคาจะตกต่ำลง